นี่ต้นปาล์มที่โตแล้วนะจ๊ะ นี่คือต้นปาล์มค่ะ ใครไม่เคยเห็นต้นปาล์ม นี่สวนปาล์มของน้องสาวนะจ๊ะ ต้นปาล์ม นี่คือสวนปาล์มนะคะ นู่นเลยค่ะ เข้าไปถึงข้างในนู่นเลย มีหลายต้นนะคะ นี่ก็ออกลูกอยู่นะคะ แต่ลูกยังไม่โตนะคะ ต้นปาล์มจ้า มีหลายต้นจ้ะ